การที่เราจำเป็นต้องอบรมต้องฝึกตนบ่อยๆอย่างนี้นีก็ให้พากันระลึกให้ได้ว่าเนื่องจากว่าการฝึกตนของเราเนี่ยมันยังน้อยไป เราเราไม่ได้ฝึกตนมามากตั้งแต่ก่อนมาคือตั้งแต่อดีตชาติหนหลังนู่นเนี่ยมาการฝึกฝนอบรมตนนี่มันน้อยไปเพราะฉะนั้นเกิดมาชาตินี้เนะเรามันถึงได้สมองทึบในเรื่องศีลธรรมเรื่องธรรมะอันสุข,ขุมลุ่มลึกเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ ไม่สามารถจะบรรลุได้ง่ายๆทั้งนี้ก็เพราะว่าการฝึกฝนอบรมตัวของเราเองทุกคนนี่แหละมันน้อยไปนลึกถึงตนให้มันได้ท่านผู้ที่ได้ฝึกฝนอบรมตนมาแต่ก่อนนั้นมากพอสมควรแล้วอย่างนี้พอเกิดมาชาตินี้ท่านฟังธรรมท่านก็รู้ ทำได้ทันทีสามารถบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ในขณะที่ฟังธรรมจบลงก็มีบางพวกก็ฟังธรรมแล้วก็เข้าใจในแนวทางปฏิบัติได้ทันทีแล้วก็จําเอาแนวทางนั้นไปปฏิบัติตาม <c oughs> เมื่อปฏิบัติไปก็เห็นผลไปทันทีจิตใจก็ดืด ดูด,ดื่มในธรรมะนั่นไปเรื่อยๆในที่สุดท่านก็สามารถบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้นี่ท่านผู้ที่ฝึกตนมามากนะยอมเป็นอย่างนี้แหละ <c oughs> ไม่ใช่ว่าใครๆที่ไม่ได้ฝึกตนมาเท่าที่ควรกว็ามาบรรลุได้อันเดีข้างพุทธเจ้านั่นอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง ที่จริงท่านฝึกตนมาตั้งหลายชาติหลายภพมาแล้ว <c oughs> เริ่มแต่เป็นผู้ครองเรือนเป็นผู้ครองเรือนมาก็ฝึกให้เป็นผู้มีศีลห้านี่มาก่อนเมื่อมีศีลห้าบริบูรณ์แล้ววันนี้ก็ฝึกให้มีศีลอุโบสถเนี่ยแปดค่ำสิบห้าค่ำเดือนหนึ่งสี่ครั้งอย่างนี้เลแล้วก็ ฝึกตนให้นำตนเข้าไปอยู่ในวัดวาอารามสมทานสินออโบสถอันประกอบไปด้วยองค์แปดประการชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่งในในระหว่างที่รักษาโบสถอยู่นั้นก็ฟังธรรมด้วยทำสมาธิภาวนาไปด้วยนี่สำหรับผู้ครองเรือนนะไออ, <c oughs> อุบายวิธีฝึกตนก็ถือโอกาส เจ็ดวันไปฝึกตนในวัดวอารามสักครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งมีอยู่สี่ครั้งคนแต่ก่อนนักบ,บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายท่านบำเพ็ญมาแล้วข้อปฏิบัติเหล่านี้นะดังนั้นเนี่ยควรพากันรู้แนวทางปฏิบัติอันนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะแต่พระพุทธเจ้าของเรานี่พระองค์เดียวหาไม่ได้ แม้พระพุทธเจ้าพราะองค์ก่อนๆมาตัดสรู้ในโลกก็มีข้อวัดปฏิบัติเหมือนกันนี้เองนะ <c oughs> ก็มีให้ทานมีรักษาศีลมีภาวนามีการฟังธรรมเหมือนกันนั่นแหละสำหรับผู้ที่มีอินทรียบรมีแก่กล้าก็ไม่พอใจอยู่ในเพียงข้อปฏิบัติเท่านั้นบะนี้ ก็จึงเอาตัวเข้าบวชถ้าเป็นผู้หญิงก็บวชเป็นชีนุ่งขาวห่มขาวสมทานศินแปดเป็นนิจจะสินไปแล้วก็ฟังธรรมภาวนาอุปธรรมบำรุงพระภิกษุสามเณร ในสิ่งที่ในกิจที่ควรทำอของตจนของตนนี่สำหรับถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องออกบวชถ้ายังบวชห่มนุ่งเหลืองห่มเหลืองยังไม่ได้ก็นุ่งขาวห่มขาวโกนศีรษะไปก่อนรักษาศีลแปดเป็นนิจศีลเช่นเดียวกันกับผู้หญิงเมื่ออบรมจนไป เห็นว่าใจมันเห็นผลแห่งการบวชใจมันดูดดื่มแล้วมันไม่มีถอยหลังแล้วอย่างนี้อุปชาอาจารย์ก็จะบวชพระให้ถ้าผู้ที่มีอายุยังไม่ครบพระก็บวชเป็นสามเณร <c oughs> เมื่อบวชมาแล้วก็มาทำข้อวัดปฏิบัติให้เข้มงวดกวดขัน ยิ่งกวัวที่ยังไม่ได้บวชเพราะมันเกี่ยวกับสิกขาบทว,วินัยหลายมาตรกลาที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามมานั้นก็จะความสำรวมระวังก็จึงทีเข้ากลัวที่ไม่ได้บวชเป็นพระเป็นเนนเพราะฉะนั้นการบวชเป็นพระเป็นเนนนี่จึงได้อานิสงส์มาก กว่าผู้ครองเรือนถ้าพูดถึงอาน,นิสงค์ของการบวชนะนั่นเนี่ยอาน,นิสงส์ของการบวชนี่นอกจากได้บุญได้กุศลแล้วก็สามารถชำระอาสวะกิเลสให้น้อยเบาบางออกไปจากกิจใจได้เนว่าสามารถละอาสวะกิเลสให้เบาบางออกไปจากกิจใจได้ได้ดีกว่าผู้ครองเรือน เพราะได้มีโอกาสเต็มที่สำหรับผู้ไม่ประมาทนะถ้าผู้ประมาทแล้วก็ยังว่านั่นแหละถึงจะบวชอยู่สักกี่พรรษาก็ยังเอาชนะกิเลสหยาบๆไม่ได้ก็มีอยู่ท้อไป <c oughs> ดังนั้นแหละข้อปฏิบัติในพุทธศาสนานี่พระาศาสดาก็ทรงแสดงไว้สำหรับคนทุกประเภทอ ทุกเพศทุกวัยทรงแสดงไว้หมดเลยเอาเป็นผู้ออกบวชไม่ได้เป็นครือขัดครองเลื่อนก็รทรงแสดงข้อปฏิบัติสามประการแนะนำให้ทำบุญบริจาคทานด้วยวัตถุสิ่งของที่ตนแสวงหามาได้โดยทางที่ชอบไม่หวงไว้บริโภคจำเพาะผู้เดียว เพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยไม่ใช่เกิดมาคนเดียวมันเกิดมาอยู่ในชุมนุมชนหมู่ใหญ่เรียกว่าอยู่ในที่แวดล้อมของคนหมู่มากดังนั้นจะมาเห็นแต่แก่ตัวฝ่ายเดียวไม่เห็นแก่หมู่แก่คณะไม่เห็นแก่ท่านผู้มีพระคุณเช่นนี้นั้นผู้นั้นย่อมจะอยู่มีชีวิตเป็นอยู่ด้วยความยากลำบาก พราะจะไปขอร้องใครช่วยเหลือเกื้อกูลในเวลาตนมีอุปสรรคขัดข้องอะไรขึ้นมาเนี่เพื่อนก็ไม่ช่วยคนที่เห็นแก่ตัวไม่มีการเผื่อแผ่เลยอย่างนี้นะ <c oughs> พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นอย่างนี้จึงได้แนะนำพุทธบริษัททั้งหลายทำบุญบริจาคทานนอกจาก สละเข้าข้องเงินทองสงราข้อสงหาวงสาคณาญยตยิยที่ควรให้ควรบริจาคแล้วก็ยังมีการบริจาคทานแก่ท่านผู้มีพระคุณแก่ตนเช่นมารดาบิดาครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณรผู้เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลก การบริจาคทานแก่พระสงฆ์สามเณรน,นี่นอกจากว่าจะเป็นบุญเป็นกุศลส่วนตัวแล้วก็ยังเป็นการต่ออายุของพระพุทธศาสนาสืบต่อไป <c oughs> ให้ยืนยาวนานต่อไปเพราะว่าผู้ที่จะรักษาพุทธศาสนาให้ยั่งยืนต่อไปได้ก็ได้กไดแก่บริษัทสี่เหล่า คือภิกษุสามเณรอุบาสกวาิกาภิกษุสามเณรไม่ได้ทำนาทำสวนไม่ได้ทำการค้าขายไม่มีสมบัติอะไร <c oughs> พอที่จะมาเลี้ยงชีพด้วยตนเองได้ต้องอาศัยปัจจัยจากทายกพายิกาผู้ครองเลือนบริจาคมาก็จึงเป็นอยู่ไปได้จึงประพฤติพรหมจรรย์ไปได้ ดังนั้นการที่พุทธศาสนาจะมั่นคงยั่งยืนเพื่อเป็นประโยชน์แก่คนหมู่มากไปได้ก็อาศัยบริษัทสี่เหล่าพร้อมใจการอุปถัมภ์บำรุงตามหน้าที่ของตนหน้าที่ของทาย,ยกทยกายิกาก็ขอนขวายหาปัจจัยสี่มีอาหารละบินทาบาทเป็นต้นนั่นเองเมื่อมีปัจจัยสี่เหล่านั้นมาแล้วก็แบ่ง กินบ้างแบ่งทานบ้างอย่างนี้แหละ <c oughs> สายพระภิกษุสามเณรเมื่อได้บวชเข้ามาแล้วก็สำนึกถึงหน้าที่ของตนว่าหน้าที่ของผู้บวชเข้ามามีอย่างไรบ้างพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามไม่ให้ทำอะไรบ้างไม่ให้พูดยังไงบ้างแล้วทรงพระอนุญาตให้ทำตามอย่างไรบ้าง อย่างนี้เราก็ศึกษาให้รู้ให้เข้าใจเพราะว่าในพวินัยเนี่ยมีทั้งข้อห้ามมีทั้งข้อทรงอนุญาตเช่นอย่างว่าทรงอนุญาตให้เก็บเพสัตท,ทั้งห้ามมีเนยใสยเนยข้นน้ำมันน้ำพึ่งน้ำอ้ยอยนี่ไว้ฉันได้เจ็ดวันเนี่ย อย่างนี้เก็บไว้แล้วฉันได้ทั้งไม่เลือกการเวลาอันนี้นะอย่างนี้แหละที่ทรงอนุญาตแต่ถ้าเลยเจ็ดวันไปแล้วต้องสละสําหรับพระภิกษุเก็บไปอีกต่อไปก็มีโทษอย่างนี้และอื่นๆอ,อ,อีกผู้ศึกษาพระวินัยก็ย่อมรู้ในข้ออนุญาตแล้วก็รู้ในข้อห้ามอย่างนี้แหละเป็นพระภิกษุสามเณรก็ต้องสิก ศึกษาในสิกขาบทของตนให้รู้ให้เข้าใจโดยท่องแท้แล้วก็พยายามสำรวมระวังข้อที่ทรงบัญญัติห้ามไม่ล่วงเกินข้อสิ่งใดที่ทรงอนุญาตก็จึงค่อยทำไปผู้เพียรทายกทายิกาก็ทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามไว้เหมือนกันแต่ว่าสิกขาบทที่ห้ามไว้นั้นมันก็มีน้อยกว่า นักบวชเรียก <c oughs> ว่าทรงบรญญัติห้ามเป็นขั้นตอนไปเช่นอย่างว่าสินห้าอย่างนี้นะอันนี้มันก็เป็นข้อปฏิบัติเบื้องต้นเลยเพราะสินห้านี่ทรงบัญญัติห้ามไม่ให้ล่วงเกินก็เพราะว่าเมื่อใครล่วงเกินเข้าไปแล้วมันก็เป็นบาปมันเป็นบาป ก็จึงได้ทรงบัญญัติจำกัดไปเพียงห้าข้อนี้แหละเพราะว่าห้าข้อนี้ไอบ้บรรดาบ,บาปทั้งหลายในโลกอันนี้นะมันก็มีอยู่ห้าประการนี้เองแหละส่วนใหญ่นะอะหลักของของบาปนะแต่ทีนี้ส่วนปีกย่อยเนะี่ยมันก็มีออกไปจากนี่แหละออกไปจากสินห้าข้อนี้เองนะ <c oughs> เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์เจ้าจึงได้ทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามไว้ห้าประการนี้สำหรับผู้ครองเรือนเป็นอย่างนั้นทีนี้นเมื่อมีศรัทธาแรงกล้าขึ้นไปกว่านั้นก็เอาสมทานสินุโบโสถไปดังกล่าวมาแล้วนั่นแนละยเป็นขั้นตอนไปอย่างนั้นสำหรับทายกทายิกาจนหลอดจนตลอดถึงมาได้นุ่งขาวหม่มขาวโคนผมโคนคิ้ว อะไรเข้าไปอย่างนี้อสำหรับผู้หญิงแล้วก็คงจะสิ้นสุดลงนั้นแหละการบวชแต่สำหรับผู้ชายแล้วก็จะได้เลื่อนขั้นขึ้นไปบวชเป็นพระภิกษุสามเณรต่อไป <c oughs> ข้อปฏิบัติทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นสันเลขาปฏิบัติแต่ว่าเป็นการขัดเกลากิเลสตัณหาอาวิชชาทั้งหลายให้น้อยเบาบางออกไปจากกิจใจ ถ้าผู้ใดสมัคทันมั่นในใจไม่ล่วงเกินในข้อห้ามข้ออันใดที่ทรงอนุญ,ญาตก็ทำตามไปอย่างนี้แล้วก็ผู้นั้นจะเป็นผู้ไม่มีโทษติดตัวจะไม่มีบาปติดตัวเป็นเป็น,ปนพระภิกษุสามเณรนี่เป็นอุดม,มเพศเป็นเพศอันอุมดมเป็นที่กราบที่ไหว้สักการบ,บูชาของทายกทายิกา ดังนั้นพระศาสดาจึงได้ทรงบัญญัติห้ามความประพฤติไว้หลายอย่างเพื่อให้มีความประพฤติเรียบร้อยดีมีจัญญามาร,รยาทดีกว่าผู้ครองเรือนอท้าไม่เช่นนั้นแล้วทายกทายิกาก็จะไม่ยินดีกราบไหว้สักการบ,บูชาเช่นอย่างเป็นพระภิกษสุสามเณรมาเนี่ย ยังแสดงบทบาทแห่งความโกรธโมโหโทโสอ,อะไรออกมาให้ทาย,ยกทายกาได้เห็นอย่างนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นใครเขาจะไปยินดีกราบไหว้เพราะเป็นพระคำว่าพระนี่เป็นผู้ประเสริฐผู้ประเสริฐในทนี่ต้องไม่เบียดเบียนใครการแสดงความโกรธออกนั้นนะมันเป็นการแสดงถึงความเบียดเบียนเป็นอย่างนั้นฉะนั้นจะเป็นพระไม่ได้ จะเป็นพระโดยคุณธรรมไม่ได้เลยเป็นพระได้แต่สมมุติตั้งแต่ผ้าเหลืองเท่านั้นเองเ <c oughs> ล้วก็ยังสะสมอะไรต่ออะไรอยู่เหมือนอย่างคารวะวิสัยอย่างนี้นะถ้าหากว่าพระภิกษุสองสามอนเนรูปไหนไปสะสมปัจจัยเครื่องอาศัยไว้มากเกินประมาณอย่างนี้ ชาวบ้านเห็นเขาก็คลายศรัทธาเลื่อมใสลงเขาก็ไม่ยินดีที่จะกราบจะไหว้ไม่ยินดีที่จะถวายทายทานต่างๆถ้าว่าพระภิกษุสามเณรประพฤติอย่างนี้เป็นส่วนมากแล้วพุทธศาสนาก็จะเสื่อมไปโดยเร็วที่สุดเลยทีเดียวจะไม่ตั้งยั่งยืนอยู่ได้เพราะว่าเมื่อทายกคทายิกาไม่เลื่อมใสในพระแล้วไม่ทำบุญบริจาคทานแล้วนี้พระก็อยู่ไม่ได้ ก็ต้องศึกออกไปทำมาหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองไปอย่างนั้นนี่วัดวาอารามนี่ถ้าขาดพระภิกษุสามเณรอยู่อาศัยแล้วก็ไม่มีความหมายอะไรเลยนั่นแหละพุทธศาสนาจะเสื่อมไปได้กับพ่อบริษัทสี่เหล่านี้แหละไม่พร้อมใจกันปฏิบัติตามธรรมตามวินยัยตามหน้าที่ของตนของตน ให้เต็มที่หมายความว่าอย่างนั้นพุทธศาสนาจึงได้เสื่อมไปดังนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็ขอให้พากันตั้งอ,อกตั้งใจทำหน้าที่ของตนของตนให้สมบูรณ์ให้เต็มที่หน้าที่ของภิกษุสามเณรก็สมรวมในธรรมนวินัยให้เข้มงวดกวดขันอย่างเต็มที่ สำรวมจัญญามารยาทไทยละมุนละไมยอย่าไปแสดงความโมโหโทโสอะไรกับใครต้องมีขันติธรรมอดกลั้นต่อคำด่าว่าเสียดสีต่อคำกระทบกระทั่งต่างๆธรรมดาเป็นพระเป็นเนนนะต้องมีขันติธรรมอยู่ในใจเป็นเครื่องประดับใจเช่นนี้มันจึงจะเป็นที่น่าเลื่อมใสนับถือของทายกพายิกา หนีเพึ่งเข้าใจก่อนในเมื่อพระภิกษุสามเณรยังละกิเลสไม่หมดนี่นะมันก็ต้องอาศัยความอดทนแหละอดกั้นไม่ให้กิเลสมันมีอำนาจเหนือจิตใจได้เราอาศัยความอดแหละไปก่อนเมื่อเรายัางละมันยังถอนรากของมันไม่ได้อย่างนี้แหละ <c oughs> แม้เป็นคฤหัสถ์ก็เหมือนกันมีกิเลสเหล่านี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอนเรื่องความอดทนนี่นะมันจึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนทั้งนักบวชทั้งคฤหัสถ์ก็ต้องเอาไปใช้ไปสร้างขันตีความอดทนนี้ให้เกิดมีขึ้นในตนให้ได้ถ้าใครไม่สร้างความอดทนนี้ให้เกิดมีขึ้นในตนแล้วผู้นั้น ก็จะละความชั่วไม่ได้เลยละความโลภความโกรธความหลงโมนี้ให้เบาบางไปไม่ได้เลยแม้จะมีปัญญาอย่างไรก็ตามถ้าไม่มีความอดทนนี่ประกอบด้วยแล้วไม่ได้ <c oughs> เช่นอย่างว่าเมื่อมีเรื่องไม่ดีไม่งามกระทบกระทั่งเข้ามามันจะโกรธอย่างนี้นะอดกั้นลงไว้ไม่โกรธมันอย่างนี้ เมื่อไม่โกรธมันได้อย่างนั้นแล้วใจมันก็เป็นปกติภายหลังมาจึงก็ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นโทษแห่งความโกรธนั้นบันดนี้นะไอความโกรธนี่มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นหน้าที่ของปัญญาจะพึงสอดส่องมองเห็น <c oughs> <c oughs> ก็เมื่อมันเห็นโทษแห่งความโกรธด้วยอำนาจแห่งปัญญาอย่างนั้นแล้วมันก็จะละ ความโกรธนี่ให้เบาบางไปเรื่อยๆแล้แบบนี้นะจะไม่สะสมความโกรธนี่ไว้เลยถ้าใครไม่ใช้ปัญญาพิจารณากิเลสแต่ละอย่างละอย่างนี่ไม่เห็นโทษของมันไม่เบื่อหน่ายมันแล้วละมันไม่ได้พูดอย่างสั้นๆเปอย่างนั้นเพราะว่ากิเลสเหล่านี้นะก็ใจต่างห่างนี่เป็นผู้สร้างมันขึ้นมา ไม่ใช่ว่ามันเกิดเองเป็นเองนะไม่ใช่ฮะใจชอบใจกับกิเลสเหล่าน,นั้นก็สร้างมันขึ้นมาอย่างนี้ทีนี้เมื่อใจนี้ไม่เบื่อมันไม่เห็นโทษของมานะันจะไปละมันได้ยังไงอ่ะตัวเองเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาคิดดูให้ดีไม่มีใครสร้างให้นะตนเองสร้างเอาเช่นอย่างว่าเมื่อใครสแสดงกิริยามารยาทไม่ให้พอ,ออกพอใจแล้ว อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเลยม,มันก็โกรธขึ้นมาเลยอย่างเนี้นี่คนส่วนมากมากักจะไปโทษคนอื่นด้่นแหละคนนั้นนมาทําให้เราโกรธแปลว่าคนนี้นะทําให้เราเสียใจอ,อย่างนี้แหละอ้าวเราจะไปห้ามเขาได้ยังไงอะ่ะ